คนเรามักไม่ให้คุณค่าของสิ่งที่เรามีอยู่ แต่เวลาเราจะเสียอะไรไปเนี่ยเรากลับเสียดาย การขายของก็เหมือนกัน ในคลิปนี้ผมก็เลยจะมาสอนวิธีให้คุณทำโปรโมชั่น ให้คนมาสนใจสินค้าของคุณ มันเกี่ยวกันไหมวะ แบรนด์สินค้าใหญ่ๆเวลาที่เขาเปิดตัวสินค้าอะไรเนี่ย เขาจะตั้งราคาสูงๆไว้ก่อน ให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเอื้อมไม่ถึงหรอกราคาแพงไป จากนั้นเขาก็จะลดราคาสินค้าลงมา ให้เรารู้สึกว่าเออเราเก่งนะเว้ย เราไม่ไปซื้อของราคาเต็ม เรารอจนเขาลด แล้วเราก็ได้ของราคาที่ถูกกว่าคนอื่น แต่สิ่งที่เขาทำคือเขาจะไม่ลดราคาสินค้าแบบรวดเร็ว เขาจะรอแบบเป็นเดือนสองเดือน กว่าสินค้าตัวนั้นเนี่ยจะลด มันทำให้คนรอเนี่ยรู้สึกกระวนกระวายใจ ผมแบบเดินผ่านทีไรก็จะคิดว่าเออเมื่อไหร่มันจะลดวะ แม่งยังราคาเต็มซื้อไปตอนนี้เสียรู้แน่นอน แล้วเป็นไงครับ วันหนึ่งเนี่ยที่เราเนี่ยเกือบจะไม่อยากได้แล้ว เกือบจะหมดความอยากแล้ว เขาก็ drop ราคาลงมา ลดราคาลงมาจนเราเนี่ยแบบต้องรีบซื้อเลย ผมก็จะรู้สึกดีว่าเออ Uniqlo จะมาหลอกฟันเงินราคาเต็มไม่ได้หรอก ซื้อมาตั้งนานแล้วไม่หลงกลหรอก คุณคิดว่า Uniqlo เนี่ยเขาคิดอย่างนั้นหรือเปล่า เขาเสียใจไหมที่เขาไม่สามารถขายของราคาเต็มได้ แต่ต้องมาลดราคาถึงจะขายได้ ผมคิดว่าไม่นะครับ เขาคิดมาก่อนที่จะวางขายสินค้าแล้วว่าเขาจะขายราคาเต็มแล้วเขาค่อยลดลงมาเป็นราคาโปรโมชั่น ที่เราคิดว่าเป็นราคาโปรโมชั่น แต่เป็นราคาปกติที่เขาวางแผนมาแล้วว่าราคาเนี้ยเขาจะขาย แล้วเราก็ตกหลุมพรางตลอดทุกที เอาหน่ะคิดเข้าข้างตัวเองว่าเออไม่ได้ซื้อราคาเต็ม ถึงแม้ว่าจะเป็นราคาที่เขาวางแผนมาแล้ว ว่าจะขายก็ตามเถอะ เรื่องนี้เนี่ยมันเกี่ยวกับจิตวิทยาล้วนๆ เพราะว่าคนเราเนี่ยอยากจะรู้สึกว่าชนะ รู้สึกว่าเราไม่โง่ รู้สึกว่าเราเนี่ยดีกว่าเก่งกว่าคนอื่น การลดราคาเนี่ยคือการจับลูกค้าด้วยจิตวิทยาเลย เหมือนเวลาที่คุณจับแมวเนี่ย แมวทำอะไรไม่ได้เลย ประมาณนั้น เวลาที่ลูกค้าเห็นโปรโมชั่นเห็นเครื่องหมายเซลล์เขาจะรีบเข้าใส่เลย เราเลยต้องเอาวิธีนี้มาประกอบในการขายของออนไลน์ของเราด้วยครับ สมมติผมตั้งใจไว้แล้วว่าจะขายของ ห้าร้อย บาท ผมจะไม่โพสต์ขายว่าสินค้าชิ้นนี้ ห้าร้อย บาท แต่ผมจะตั้งราคาให้เหมือนว่าผมลดราคา เช่น ลดราคาจากพันหนึ่งเหลือ ห้าร้อย บาท วิธีนี้ลูกค้าจะรู้สึกว่าเออเขาคุ้ม เขาได้ซื้อสินค้าในราคาที่ลดแล้ว ไม่ใช่ซื้อสินค้าในราคาเต็ม ใครที่เคยซื้อขายของมือสองเนี่ยน่าจะเข้าใจอารมณ์ คือเวลาที่เราจะซื้อของเนี่ยถ้าคนขายไม่ลดให้เรานะ ถึงแม้ว่าเราจะซื้อของราคานั้นได้อะไม่มีปัญหาเลย แต่เราก็ยังจะให้เขาลดให้อยู่ดี เพราะว่าเราจะรู้สึกคุ้ม รู้สึกว่าชนะต่อได้อะอันนี้ก็เป็นความรู้สึกเหมือนกัน กลับมาเข้าเรื่องของเรา ถ้าเราอยากจะขายของให้ดีโดยการทำโปรโมชั่นเนี่ย เราต้องคิดมาแล้วว่าเราจะต้องลดราคาอย่างน้อยหนึ่งระดับ ไม่ใช่ว่าตั้งราคาไว้พันหนึ่งลดเหลือห้าร้อยแต่ผมหมายถึงว่าเป็นราคาที่ลดจาก ห้าร้อย อีก ยกตัวอย่างเป็นโปรโมชั่นช่วงสงกรานต์โปรโมชั่นประจำเดือนที่เราต้องจัดอยู่แล้ว อันนี้เนี่ยปกติถ้าเราขาย ห้าร้อย เราอาจจะบอกว่าขาย หนึ่งพัน พิเศษช่วงสงกรานต์ลดเหลือ สามร้อยเก้าสิบ อันนี้มันจะทำให้เราเตรียมตัวว่าการขายของเนี่ยเราต้องลดราคา ไม่ใช่ว่าลดไม่ได้เลย แบบกำไรบางๆ บวกราคาไปแค่นิดหน่อยไม่ถึงเท่าตัวแบบนี้คุณก็ทำโปรโมชั่นไม่ได้ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราขายของที่กำไรมันบางมากๆเนี่ยผมเข้าใจว่าราคาตลาดเนี่ยถ้าเขาขายกันถูกๆ เราจะไป อัพราคาไป mark up ราคาสูงๆก็ไม่ได้เราก็ต้องขายแบบราคาใกล้เคียงกับตลาดและยิ่งถ้าเราเริ่มขายของในตลาดใหม่เนี่ยเรายิ่งต้องขายของให้ถูกมากที่สุดลูกค้าจะได้มาซื้อกับเราเราอาจจะขาดทุนช่วงแรกๆหรือว่าได้กำไรน้อยแต่ว่ามันจะเป็นการสร้างฐานลูกค้าให้เขารู้จักเราให้เขากลับมาซื้อของกับเราในครั้งต่อไปถ้าใครที่ขายของกำไรบางๆเนี่ยเราอาจจะใช้วิธีขายของต่อหนึ่งออเดอร์เนี่ยให้ได้หลายๆชิ้นยกตัวอย่างอย่างเช่นถ้าเราปกติเนี่ยขายของสามร้อยเก้าสิบบาทเราอาจจะจัดโปรว่าซื้อสองชิ้นลดเหลือชิ้นละสามร้อยเจ็ดสิบบาทหรือว่าซื้อสามชิ้นลดเหลือสามร้อยห้าสิบบาทวิธีเนี้ยลูกค้าจะรู้สึกว่าคุ้มและยิ่งสั่งของต่อหนึ่งออเดอร์เนี่ยหลายชิ้นมากขึ้นโอเคการขายแต่ละชิ้นเนี่ยอาจจะได้กำไรลดลงต่อชิ้นแต่ว่าเราจะได้กำไรต่อการขายหนึ่งครั้งเนี่ยเยอะขึ้นเพราะว่าเราขายของได้มากขึ้นไงต่อหนึ่งออเดอร์หรือว่าเราอาจจะทำโปรโมชั่นแบบซื้อสองแถมหนึ่งซื้อสองชิ้นที่สามลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งอะไรแบบนี้ให้ลองเอาไปปรับใช้ดูว่าลูกค้าของเราเนี่ยเขาชอบแบบไหนมากกว่ากันเพราะว่าลูกค้าแต่ละกลุ่มเนี่ยก็ชอบไม่เหมือนกันใครที่อยากจะรู้ว่าผมหมายความว่าอะไรสามารถกดดูเวอร์ชันเต็มของคลิปนี้ได้โดยการสมัครสมาชิกที่ปุ่มจอยที่ใต้คลิปวิดีโอนี้หรือว่าที่เว็บไซต์ Patreon คุณสามารถเลือกสนับสนุนผมโดยการเลือกระดับดูคลิปเวอร์ชันเต็มได้และที่สำคัญเนี่ยคุณจะได้สนับสนุนให้ผมทำคลิปวิดีโอแบบนี้ออกมาเรื่อยๆโดยไม่ใช่คลิปที่ผ่านการสปอนเซอร์จากสินค้าหรือว่าบริการของบริษัทผมมองว่าทุกคนเนี่ยจะช่วย support ช่องช่องนี้ให้ผมได้ทำคลิปที่มันออกมาจากตัวตนของผมจริงๆโดยที่ไม่ต้องรับงานสปอนเซอร์มากมายในอนาคตสำหรับใครที่สนับสนุนผมอยู่แล้วเนี่ยขอบคุณทุกคนอีกครั้งที่ support ช่องนี้อย่างเป็นทางการโดยการกดที่ปุ่มจอยแล้วก็ให้เงินสนับสนุนช่องผมรายเดือนครับการทำโปรโมชั่นเนี่ยเป็นหัวใจหลักของการขายของเลยถ้าวันนี้เราไม่ได้คำนวณมาก่อนว่าเราต้นทุนเท่าไหร่เราจะบวกราคาไปเท่าไหร่แล้วเราจะลดเท่าไหร่เนี่ยเราอาจจะขาดทุนได้ถ้าเราไม่วางแผนมาก่อนเนี่ยความน่าสนใจของสินค้าของเราเนี่ยก็จะลดน้อยลงมันก็เหมือนเป็นงูกินหางเราทำอะไรไม่ได้เลยลดราคาก็ขาดทุนไม่ลดก็ขายไม่ได้แต่มันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นอย่างที่ผมบอกในคลิปแรกของซีรีส์ห้าสูตรลับรู้แค่นี้ขายดีตลอดเนี่ยสินค้าเนี่ยสำคัญมากๆเพราะว่าถ้าสินค้าเนี่ยไม่มีความต้องการในตลาดมากพอสินค้าไม่ได้อยู่ในกระแสทำยังไงเราก็ขายไม่ได้ถ้าใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปนั้นเนี่ยย้อนกลับไปดูได้ครับกดที่มุมขวามือข้างบนตรงนี้แล้วก็ไปดูคลิปนั้นคุณจะได้รู้ว่าการเลือกสินค้าเนี่ยสำคัญขนาดไหนคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับแล้วกด subscribe แล้วกดเครื่องหมายกระดิ่งถ้าอยากจะติดตามผมแล้วตอนนี้ที่หน้าจอเนี่ยจะมีคลิปวิดีโอที่น่าสนใจที่คุณควรดูกดดูได้เลยครับแล้วก็เจอกันในคลิปนั้น ฮะอะไรนะเสื้อตัวนี้นะที่เขาชอบใส่ ลดจากสี่ร้อยเก้าสิบเหลือสองร้อยเก้าสิบเฮ้ยไปเลยดีรออะไรรีบไปรีบไป